สวัสดีครับ Quick Review นำเสนอไมค์ shotgun ตัวนี้เป็นไมค์แบบคอนเดนเซอร์นะครับของ Saramonic รุ่น Vmic สี่ ตัวนี้เล็กน้ำหนักเบาคุ้มค่านะฮะเรามาดูข้างในกันครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดมาปุ๊บมาก็จะเจอนะครับ มีคู่มือตัวนี้มาพร้อมกับกระเป๋า hard case นะครับแข็งแรงนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มาในเซตของ Vmic สี่ นะครับของ Saramonic นะครับจะประกอบไปด้วยตัวไมค์ Vmic สี่ นะครับแล้วก็จะมี Hot Shoe ฝาปิดแบตนะครับอยู่ในชิ้นเดียวกัน มี windshield มาให้นะครับหนึ่งอัน แล้วก็มีสาย ที อาร์ เอส สำหรับต่อเข้ากับกล้อง แล้วก็มี ที อาร์ เอส สำหรับต่อเข้าสมาร์ทโฟนโทรศัพท์นะครับอย่างละหนึ่งเส้นครับสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟนสักตัวนะครับไว้ทำคอนเทนต์ทำรายการ YouTube ถ่ายวิดีโอทำ vlog หรือว่าจะเอาไป live stream ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ Saramonic Vmic สี่ ตัวนี้เป็นการพัฒนาขึ้นมาจากรุ่น เอส อาร์ เอ็ม สาม นะครับ ตัวนี้ก็คือคุณสมบัติพิเศษก็คือจะมีไมค์สองด้าน ก็คือมีด้านหน้าและด้านหลัง คือประกอบด้วยสองแคปซูล ก็คือจะทำให้ใช้งานสะดวกเวลาคนถ่าย อยากจะมีการพูดแทรก หรือว่าคุยสัมภาษณ์อะไรกับคนอยู่หน้ากล้องนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับและที่สำคัญคือตัวนี้จะมี Hot Shoe ไว้สำหรับเสียบอุปกรณ์เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี เป็นไมค์เสริมนะครับ เป็นพวกไมค์ wireless อะไรต่างๆ ก็เอามาเสียบ Hot Shoe ตรงนี้ได้อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อดีของรุ่นนี้นะครับ ที่ทำให้เป็นน่าสนใจอีกตัวหนึ่ง โดยรวมตัวนี้นะครับก็คือวัสดุมีผลิตจากโลหะบางส่วน แล้วก็เป็นพลาสติกบางส่วน ดูแล้วก็แข็งแรงนะครับ โดยเฉพาะ Hot Shoe ที่เข้ากับ Hot Shoe Flat ตัวนี้จะเป็นโลหะแข็งแรงไม่แตกหักง่ายนะครับสำหรับไมค์ Vmic สี่ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่เป็นแบบถ่าน สาม เอ นะครับสะดวกหาซื้อง่าย เรามาดูฟังก์ชันด้านนี้จะประกอบไปด้วยโหมด on off และ multi นะครับโหมด on คือเปิดไมค์ตัวนี้ก็คือรับเสียงด้านหน้าอย่างเดียว ถ้าเป็น multi multi นี่คือสามารถรับเสียงได้สองด้าน ก็คือด้านหน้าและด้านหลัง ถัดมาก็จะเป็นช่องหูฟังนะครับสำหรับมอนิเตอร์เสียงนะครับถัดมาจะเป็น Input นะครับตัวนี้คือสามารถเอาไมค์เสริมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลาวาเลียหรือเราจะเลือกใช้เป็นไมค์ wireless เสริมไมค์อีกตัวหนึ่งก็มาเสียบเข้าช่องนี้ได้นะครับนี่เป็นแจ็คมาตรฐานนะครับขนาด สามจุดห้า อ่าเรามาดูอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับตอนนี้ก็มีปรับระดับเสียงนะครับลบ สิบ เดซิเบล ศูนย์ เดซิเบล แล้วก็บวก สิบ เดซิเบล แล้วก็มี Low-cut ฟิลเตอร์ on off และอีกรูนี้ก็จะเป็น output output นี้ก็คือเป็นพอร์ตสำหรับเสียบสายเข้ากับอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับก็คือเอาเสียงออกเข้าไปหาแหล่งอื่นนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ กรัม ช่วงความถี่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ถึง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานสำหรับการพูดคุยกันสัมภาษณ์ทำ vlog ทำ live stream นะครับและที่สำคัญก็คือมี windshield มาให้นะครับ windshield ตัวนี้ก็คือจะคลุมทั้งไมค์ด้านหน้าด้านหลังเลย ลดเสียงรบกวนจากลมสำหรับใครที่มองหาไมค์ดีๆสักตัวนะครับแนะนำเลย Saramonic Vmic สี่ นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้าสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผม